หลังจากที่นายน้อยจากนิกายดาบปีศาจพวกเขาได้มุ่งเดินทางออกไปจากที่นี่เพื่อทำการสืบทอดวิธีดาบปีศาจนะครับผมจึงทำให้นายน้อยเย่วูหมิงรวมถึงน้องชายของเขาทั้งสองก็ได้กล่าวชื่นชมแม่นางจีไปนะครับในด้านความสามารถความแข็งแกร่งของเธอก่อนหน้านี้ก็เรียกได้เลยว่าสุดยอดมากๆนะครับสามารถกำจัดกำราบคนพวกนั้นไปได้ตัวเขาเองก็ได้กล่าวชื่นชมเธอไปแต่ว่าตัวเธอก็ไม่ได้สนใจในคำพูดของนายน้อยเย่วูหมิงแต่อย่างใดนะครับสิ่งที่เธอสนใจก็เกี่ยวกับเรื่องของพระเอกในตอนนี้หลังจากที่การต่อสู้ก่อนหน้านี้นะครับตัวเธอก็ไม่เห็นพลังที่แท้จริงของพระเอกเลยแสดงว่าพระเอกจะต้องปกปิดพลังไว้อย่างแน่นอนนะครับตัวเธอก็มีความสงสัยในตัวพระเอกมากๆในตอนนี้ก็เลยพยายามที่จะถามพระเอกไปซึ่งสิ่งที่พระเอกทำก็เป็นเรื่องจริงนะครับพระเอกได้ทำการปกปิดพลังเอาไว้ก็ไม่อยากให้ใครรับรู้ถึงพลังที่แท้จริงของเขานะครับแต่พระเอกก็ได้พูดโกหกกับเธอไปว่าก่อนหน้านี้ข้านะสู้สุดกำลังแล้วความสามารถของข้านะมีเพียงแค่นี้แหละตัวเธอก็ไม่ได้ถามอะไรพระเอกมากนะครับก่อนที่พวกเขาจะมุ่งเดินทางกันต่อไปสถานที่ที่จะไปก็คือสถานที่ในการสืบทอดดาบปีศาจนั่นเองนะครับโดยมีพระเอกเป็นคนนำทางซึ่งหลังจากที่พวกเขามุ่งเดินทางมาสักพักแล้วในตอนนี้ก็มาถึงจนได้นะครับมันก็จะมีศิลาจารึกดาบขนาดใหญ่ได้ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งมันก็ยังมีคนที่มาถึงก่อนพวกเขาจะเป็นนายน้อยจากนิกายดาบปีศาจเหมือนกันนายน้อยชิงเฟิงนะครับผมตัวเขาก็จะเป็นศิษย์ที่มาจากนิกายดาบปีศาจที่มาถึงก่อนกลุ่มพระเอกแล้วที่พยายามทำการดูดซับเพื่อทำความเข้าใจในการสืบทอดดาบปีศาจนั่นเองนะครับแต่พอพระเอกได้มาถึงแล้วตัวเขาก็ยังไม่รู้นะฮะว่าเทคนิคการสืบทอดดาบปีศาจมันจะต้องใช้วิธีไหนแต่ที่แน่พระเอกจะต้องเข้าไปในศิลาจารึกให้ใกล้กับมันได้ที่สุดเท่าที่เขานั้นจะทำได้พระเอกนี่ก็เดินเข้าไปเลยนะครับผมจึงทำให้ในตอนนี้มันก็จะมีการโจมตีดาบในการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกมาเป็นการโจมตีที่สะท้อนออกมาจากศิลาจารึกดาบนี้นะครับจึงทำให้ในตอนนี้พระเอกก็ถึงกับรู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับการโจมตีก่อนหน้านี้ก็รุนแรงมากๆเทียบเท่ากับการโจมตีของเขาการโจมตีของเขานี่อาจจะไม่สามารถสู้ได้เลยนะครับแสดงว่ามันจะต้องเป็นวิธีดาบแห่งสวรรค์อย่างแน่นอนในตอนนี้พระเอกก็ไม่รอช้าในการพุ่งเข้าไปเพื่อเข้าใกล้ศิลาจารึกนี้ให้จงได้ซึ่งทุกคนก็ทำตามที่พระเอกบอกนะครับผมคือเชื่อฟังเชื่อใจพระเอกไว้ก่อนพระเอกพูดอะไรยังไงก็ต้องทำตามอยู่แล้วนะครับทุกคนก็พยายามต้านทานการโจมตีเพื่อเข้าใกล้ศิลาจารึกนี้ให้จงได้จึงทำให้นายน้อยชิงเฟิงนะครับตัวเขาที่เห็นเช่นนี้แล้วก็ถึงกับรับรู้ได้เลยนะครับว่าพระเอกไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีดาบนี้เลยในตอนนี้ตัวเขาก็ได้ทำได้เพียงแค่ขำในใจนะครับผมว่ายังไงพระเอกก็ไม่สามารถทำได้โจมตีไปก็ได้รับบาดเจ็บเป้าอยู่ดีซึ่งพระเอกก็ไม่ได้สนใจในคำพูดแต่อย่างใดนะครับตัวเขาที่พยายามพุ่งเข้าไปเพื่อเข้าใกล้ศิลาจารึกดาบนี้เพื่อหาความจริงของการสืบทอดวิธีดาบปีศาจนะครับซึ่งการกระทำของพระเอกก็ไม่เสียเปล่า หลังจากที่พระเอกเข้ามาในโลพลังขั้นที่2แล้ว มันก็ทำให้ตัวเขาได้เห็นศิลาจารึกว่าการสืบทอดวิธีดาบที่แท้จริง มันเป็นการกระทำของเขาที่ทำอยู่ในตอนนี้นะครับ พระเอกเลยได้ตะโกนบอกให้ทุกคนพุ่งเข้ามาในการโจมตีศิลาจารึกนี้นะครับ ทุกคนก็ได้ทำตามสิ่งที่พระเอกบอกเลย จึงทำให้พวกเขาที่ได้ปะทะพลังต่อสู้กับคลื่นดาบที่เข้าโจมตีพวกเขาเข้ามา พวกเขาก็สามารถสัมผัสได้เลยนะครับ เทคนิคที่แท้จริงของการเรียนรู้เทคนิควิธีดาบนั้น มันก็จะเป็นการโจมตีต่อสู้กับคลื่นดาบนะครับ มันจะช่วยให้พวกเขาเรียนรู้เทคนิคลับเหมือนกับการฝึกซ้อมเข้าไปในตัวนะครับผม จึงทำให้ทุกคนก็ถึงกับรู้เลยนะฮะว่าพระเอกไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน ในตอนนี้ทุกคนก็พยายามเข้าโจมตีต่อสู้ต้านพลังกลับคืนพลังดาบที่ปลดปล่อยออกมานะครับ แต่ก็จะมีคนหนึ่งที่ปลื้มพระเอกมากนะครับ ก็จะเป็นแม่นางจีผู้นี้ ก่อนหน้านี้ตัวเธอที่ได้เจอกับพระเอกเส้นทางสีทองนะครับ พระเอกได้ทำการโจมตีเธอจนได้รับบาดเจ็บ ตัวเธอก็คิดว่าพระเอกเป็นคนไม่ดีนะครับ เป็นคนชอบเอารัดเอาเปรียบคนอื่น แต่ในตอนนี้พอได้เห็นพระเอกนะครับ บอกกับทุกคนว่าเทคนิควิธีดาบมันเป็นการใช้แบบนี้นะครับ ตัวเธอก็ถึงกับมองพระเอกเปลี่ยนไป ว่าพระเอกเป็นคนใจกว้างกว่าที่เธอคิดว่านะครับ ในตอนนี้ก็ทำให้เธอนั้นมีความชื่นชอบชื่นชมในตัวพระเอกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ก่อนที่ทุกคนจะได้ทำการโจมตีต้านทานพลังคลื่นดาบนี้ไปนะครับ ทางด้านของพระเอกก็ต่างจากคนอื่น ในตอนนี้พระเอกที่ต้านทานโจมตีเทคนิควิธีดาบเข้ามานะครับ ตัวเขาก็ได้เข้ามาถึงจุดที่ลึกที่สุดของการสืบทอดดาบแล้ว ในตอนนี้มันก็จะมีร่างดาบวิญญาณขนาดใหญ่รวมกับถึงโซ่วิญญาณนะครับ ในการเข้าโจมตีพระเอกมา ซึ่งการโจมตีนี้ก็รุนแรงเป็นอย่างมาก ก็ทำให้พระเอกถูกการโจมตีจนลอยกระเด็นออกไป แต่พระเอกก็ไม่ลดละท้อแต่อย่างใดนะครับ ตัวเขาก็ได้พุ่งเข้าไปเพื่อทำลายมันให้จงได้ โจมตีไปในรูปแบบไหนพระเอกก็ถูกโจมตีจนลอยกระเด็นกลับมาอยู่ดี แต่พระเอกก็ไม่ได้มีความกังวลนะครับ ตัวเขาก็รู้สึกสนุกในการต่อสู้นี้อีกด้วย เพราะไม่ได้เห็นการต่อสู้ที่แบบว่าดุเดือดขนาดนี้มาก่อนนะครับ ในตอนนี้พระเอกก็สามารถทำมันได้สำเร็จจริงๆนะครับ พระเอกในตอนนี้ได้ฟาดฟันเข้าไปในโซ่นี้ จนตัวเขาสามารถทำลายโซ่วิญญาณได้ พร้อมกับทำลายเทคนิควิธีดาบนี้จนแตกละเอียดไปเลยเลยครับผม จึงทำให้การทำลายของพระเอกก็ทำให้คลื่นพลังที่ปลดปล่อยออกมาจากศิลาจารึกดาบนี้นะครับ มันก็ได้นิ่งสงบลงในที่สุดนะครับ ในตอนนี้พระเอกก็สงสัยว่าทำไมมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หรือว่าตัวเขานั้นทำผิดวิธีอย่างนั้นหรอ แต่ในจังหวะนั้นนะครับ มันก็จะมีคลื่นพลังในการดูดซับเข้ามาในร่างกายของพระเอกนะครับ เป็นการสืบทอดวิธีดาบปีศาจเสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นเองนะครับ ในตอนนี้พระเอกก็ดีใจมากๆเลยครับ มันจะทำให้เทคนิคดาบของเขาแข็งแกร่งขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนั่นเอง จึงทำให้เหล่านายน้อยจากนิกายดาบปีศาจนะครับ พวกเขามุ่งเดินทางมาถึงที่นี่แล้ว พวกเขาก็ไม่พอใจมากๆนะครับ พวกคู่อาริเก่าของพระเอกนั่นเองนะครับ เพราะเนื่องด้วยที่พระเอกเป็นเพียงแค่คนนอก ต่างจากที่พวกเขาเป็นคนที่อยู่ในนิกายดาบปีศาจอยู่แล้ว การที่จะได้รับมรดกดาบปีศาจนั้น คนนอกไม่มีสิทธิ์แต่อย่างใด พวกเขาในตอนนี้ก็ตัดสินใจร่วมมือกันนะครับในการเข้าโจมตีพระเอก จัดการพระเอกแย่งเอาเคล็ดลับวิชานั้นกลับมานะครับผม แต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจหรือว่ากลัวใครหน้าไหนแต่อย่างใด ถ้าเกิดว่าเจ้านะมีความสามารถนั้นก็เข้ามาได้เลย พวกเขาก็เลยได้ร่วมมือกัน ในการเข้าโจมตีพระเอกมา โดยเหล่าลูกน้องมือซ้ายมือขวาของเหล่าองค์ชายต่างๆ ที่เข้าโจมตีพระเอกมานะครับ พวกเขาเองก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้ พระเอกยังไม่ได้ใช้ดาบเลยนะครับ เพียงแค่มือเปล่าของเขา ก็สามารถปกป้องการโจมตีพวกเขาได้หมดแล้ว แถมก็ยังถูกพระเอกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บกลับไปอีกด้วย จึงทำให้เหล่าองค์ชายนะครับผมเห็นลูกน้องของเขาถูกโจมตีเช่นนี้ ตัวเขาคิดแล้วว่าจะยอมนะครับผม ก็คิดว่าจะทำการเข้าโจมตีพระเอกไป แต่ก็ยังไม่รู้นะฮะว่า EP หน้าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ EP นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับผม EP หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวมาต่อกันได้ใหม่นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย